สวัสดีจ้าพี่น้อง ฟ้าครึมๆ เด้อพี่น้อง เบิ่งพุ้น อากาศครึ้มจ้ะพี่น้อง ยายแม็กพามาเก็บอันนี่ มะม่วงหาวมะนาวโห่จ้ะ ตะกี้ดกดก ยายแม็กก็บ่อยากจ้ะพี่น้องเบิ่ง บัดนี้ยายแม็กก็ย่างไปย่างมา เลี้ยวไปเลี้ยวมา โอ้ย คันดก ยามดกดกก็บ่อยาก บัดยามสิเบิดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ย้านอยากจ้ะ ก็เลยฟ้าวมาเก็บก่อนจ้ะพี่น้อง มีบ่หลายดอกจ้ะ มีบ่หลายหน่วย แต่ว่าก็สิพอหายอยากอยู่จ้ะมึง นี่แหละเนาะ เพิ่นว่ายามมีแล้วบ่อยาก นอนหลับแล้วบ่ย้าน <laughs> เดี๋ยวยายแม็กสิพาไปเบิ่งเสาวรสนำจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิเป็นมืดๆ กำลังสิมืดๆ ฝนสิตกค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่งตะเว็นตกดินแล้วจ้ะ บักเสาวรสมื้อนั้นยายแม็กมาก็ได้สองหน่วยจ้ะ เก็บร่วง นี่พี่น้อง นี่ก็ได้อีกสองหน่วยเนาะ นี่ ตะกี้หลายหลายก็บ่อยากพี่น้อง อันนี้กินบ่ได้แล้วกัน ฮอยอันนั้นแทะ ฮอยอันแมงกระรอก กระรอก กระรอกแทะ โอ้ย เสียดายพี่น้องเอ้ย ยายแม็กบ่ได้มาเก็บ ได้หน่วยเดียวจ้ะมึง สิหายอยากได้บ่บูบัดนี้ สิบ่ได้เอาบักนาวใส่นำติพี่น้อง <laughs> ยามอยากบักส้ม เอาบักนาวใส่นำจักหน่อยเนาะ เคยได้ยายแม็กอะ อยากบักส้ม บ่มีแนวกิน กินบักนาวแทน บักนาวก็พอได้เก็บอยู่ค่ะพี่น้อง พอได้เก็บอยู่ มีอีกต้นหนึ่งอยู่ฝั่งพู้น กำลังใหญ่ กำลังออกหน่วย ยายแม็กก็ย้านต้นนี้อย่าฟ้าวตายเด้อ ยายแม็กว่า ต้นไม้หน้าฝน โอ้ ฝนกำลังตกจ้ะพี่น้อง ฝนกำลังลง ฝนไล่ยายแม็กแล้ว ฝนไล่ยายแม็กแล้วจ้า เดี๋ยวยายแม็กสิพาไปกินเด้อบัดนี้ โอ้ย เหี่ยวหนีจากยายแม็กเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินดอกพี่น้อง โอ้ จังบ่บัดนี้ ยามเบิดแล้วมาอยาก ยามเบิดแล้วมาอยากพี่น้องเอ้ย พาเลาะอ้อมสวนเด้อ ฝนก็ตกตก อันนี้มีหนามนี่พี่น้อง ต้องระวังเด้อจ้ะ นี่ นี่ โอ้ ได้ส่ำนี่ก็อิ่มอยู่ดอก ยายแม็กผู้เดียว โอ้ นี่อีกหน่วยหนึ่ง โอ้ย ยามมีหลายๆ บ่อยากพี่น้องเอ้ย ยายแม็กพาไปอีกมุมหนึ่งเนาะ พาไปเก็บบักสีดาก่อนนะพี่น้อง มีหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง หาแนวกินตื่มกันจ้ะ หาแนวกินตื่มกัน โอ้ บักสีดาหายพี่น้อง โอ้ บักสีดาหาย ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง บักสีดาหาย บักสีดาบักหลายเลยจ้ะ มีคนจอบคือกันพี่น้องเอ้ย <laughs> มีคนจอบบักสีดาย่าแม็ก นี่ แซ่บแซ่บเลยพี่น้อง นี่แซ่บแซ่บเลย พามาเก็บบักขามจ้ะพี่น้อง อยู่สูงจ้ะ พุ้น ดกอยู่จ้ะ แต่ว่าอยู่สูง เอาส่ำนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปกินบักขามนำกันจ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง มาจ้า มากินกับยายแม็กเด้อจ้า นี่ เสาวรส เสาวรส จากสวนยายแม็กเองจ้ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ก็มาจ้ะพี่น้อง มะขาม มะขามน้อย มะขามน้อย น่ากินบ่จ้า แจ่วปลาแดกก็มาจ้า แจ่วปลาแดกปลาร้าจ้า เกลือจ้า เกลือ เกลือมากินกับเสาวรสจ้า มาจ้า มากินวิตามินซีกับย่าแม็กจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า มากินของส้มกับยายแม็กจ้า เสาวรสนะคะ แล้วก็มะขามน้อยนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่จ้ะพี่น้อง น้ำปลาร้าแซ่บๆ ใส่น้ำตาลจ้ะ ใส่น้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ เกลือก็มาจ้ะพี่น้อง เกลือกินกับเสาวรสจ้ะ เปรี้ยวปากแล้วจ้ะ มีหลายช่องที่ยั่ว ยั่วมากนะคะ แม่ก็เลยขอจักหน่อยจ้ะพี่น้อง เสาวรสฉ่ำๆ จากสวนยายแม็กจ้ะ โอ้โห ดูพี่น้อง ยั่วๆ เลยจ้ะ เลิศมาก เยี่ยมมากจ้ะพี่น้อง เสาวรสอยู่สวนก็จะหล่นเทื่อละหน่วย สองหน่วย สามหน่วยจ้ะ บ่ค่อยดกคือแต่เก่า แต่ว่าก็พอได้กินอยู่จ้ะ ฟังหมอลำข้างบ้านไปนำจ้ะ บ่รู้ว่าจะเจอลิขสิทธิ์หรือเปล่า ถ้าเจอก็คงจะได้ลบใหม่ละจ้ะ ลบใหม่อัดใหม่ มาเด้อพี่โต <laughs> เสียงกุกกักกุกกักอยู่ข้างๆ จ้ะ ฮะ
สตาร์ทเครื่องได้
ได้ ดีเจเพิ่นมาจัดรายการนำจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ย้านรบกวนนำ เพิ่นบ่กล้าเว้า เพิ่นเห็นแต่แม็กถ่ายคลิป สตาร์ทเครื่องได้ไหมเพิ่นว่า เยี่ยมมาก เอาทีละอย่างจ้ะ กินทีละอย่างจ้ะ คือสิบ่กินเบิดเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ช่วงนี้หน้านี่บักขามน้อยเนาะจ้ะ หน้าบักขามน้อย หน้าเสาวรส หน้ามะม่วงหาวมะนาวโห่เนาะ แต่แม็กนี่กินนี่เป็นการล้างท้องอย่างดีเลยจ้ะพี่น้อง ไม่อยากบอกว่าแซ่บมาก ปกติเป็นคนกินเปรี้ยวบ่เก่งจ้ะ แต่ยายแม็กเห็นหลายช่องเพิ่นกินบักขามอ่างยายแม็กเนาะ เด็ดมาก น้ำปลาร้าเจ้มจ้น ใส่น้ำตาลมะพร้าว เจ้มจ้นมาก บ่แม่นเฮ็ดหน้าส้มตาส้มตาหวานพี่น้อง ส้มอีหลีเด้อ อันนี้ซดเอานะจ๊ะเนาะ ลองมือจะคำ แค่นี้ก็เยอะแล้ว ถ้ากินน้ำเข้าไปนี่ รับรองเลยจ้ะพี่น้อง เป็นการล้างลำไส้อย่างดีเลย เด็ดมาก อีกสักลูก บ่หยำต่อจ้ะ กลืนเลยจ้ะ คำสุดท้าย เยี่ยมอย่างนี้เลยจ้ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ จ้ะ ที่เข้ามารับชมคลิปของยายแม็กเนาะ เจอกันอีกทีคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ ยายแม็กไปแล้วจ้า ขอให้มีความสุขมากๆ นะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ คิดฮอดพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ